สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแฟนแคมน้องลิซ่าฟาดลูกใครตายช่างมันจ้า <laughs> สนับสนุนโดยโพสต์นี้เลยจ้าที่เขาเนี่ยเป็นคนคิดหัวข้อให้แอดนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดไม่แซบแบบนี้มันจะไม่จริงเลยอะไปดูกันแบบสักวิสองวินะจ๊ะว่าแซบจริงไม่จริง เพราะว่าจะมีวิดีโอลักษณะหุ่นโยโย่บดๆแบบนี้ของน้องลิซ่าแทบจะทั้งคลิปกันเลย ใครที่ไหวแล้วก็ยังไม่เบื่อน้องลิซ่านะครับที่จะดูต่อไปดูวนดูซ้ำได้อีกเนี่ยก็ตามแอดกันมาเลยจ้า อะบอมบอมอะบอมบอมอะเมาเอวแล้วหนึ่งกลุ่มอะเมาเอวแล้วใช่ไหมอะแต่อย่าเพิ่งเมานะจ๊ะเตรียมยาดมหงไทยไว้ที่หน้าจอกันก่อนเพราะว่าอันนี้เนี่ยแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะจ๊ะเพราะว่าแอดเนี่ยจะนำแฟนแคมเก็บตกนะจ๊ะที่เราพลาดเมื่อวานเนี่ยเอามาเสิร์ฟในวันนี้แบบคัดแซ่บๆเท่านั้นแล้วก็เน้นภาพ เอช ดี นะครับบางอันอาจจะ เอช ดี บ้างไม่ เอช ดี บ้างก็ต้องให้อภัยด้วยนะจ๊ะแต่ว่า inner น้องลิซ่านั้นทะลุจออย่างแน่นอนอะไปเริ่มดูจากบรรยากาศนอก stadium กันก่อนว่าเขาฮึกเหิมกระหึ่มหัวใจกันแค่ไหนนะจ๊ะอะไปดูกันหน่อยหนึ่งเนอะ เป็นไง เป็นไง เริ่มฮึกเหิมกันมาแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ แต่ว่าอย่าพึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ากล้องตัวต่อมานั้นจับน้องลิซ่าใกล้ๆแบบ เอช ดี เห็นทุกรูขุมขน เห็นทุกเส้นผมทุกเส้นกันเลยทีเดียว และเพลงเก้าอี้ดนตรีหรรษานั้นต้องบอกว่ามีครั้งไหนบ้างที่ไม่แซ่บจ้า อ่ะ จัดกันไปหน่อยหนึ่งกลุ่ม Pretty Savage เออ แล้วช่วงสุดท้ายนี่อิจฉาช่างกล้องมากๆ เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่น้องลิซ่าน่าจะรู้จักนะจ๊ะ เพราะว่าถ่ายคราวที่แล้วเนี่ยก็มองกล้องมองกล้องรอบนี้ก็มองกล้องอีกแล้ว จ้องตาแค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็จะตุยเย่กันแล้วนะ ต้องเรียกว่าความอดทนต้องมากนิดนึงนะจ๊ะ ไม่นั้นอาจจะตุยเย่เหมือนแอดไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ แต่แอดก็ต้องเก็บชีวิตไว้เพื่อตัดคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟินตายไปด้วยกันแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ เออ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับใน TikTok หรือว่าใน Twitter กำลังติดเทรนด์นี้กันอยู่ก็คือ Lisa's body นั่นเองนะจ๊ะ ด้วยความที่ว่าน้องลิซ่าเป็นคนหุ่นดีเก้าต่อหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้นะจ๊ะ แต่ด้วยชุดเมื่อวานสีขาวกับสีดำนั้นทำให้ her back นะครับเป็นกระแสหนักมากตอนนี้ เพราะว่าหันหลังมาทีนะจ๊ะ ก็จะตุยเย่กันหนึ่งกลุ่มเพราะว่าแก้มก้นฟาดหน้าไปแรงมากๆเลยทีเดียว <laughs> ไม่ว่าน้องลิซ่าจะใส่กางเกงหนังดำยาวแบบนี้ แต่คือท่าเดินนางพญามาก หรือจะเป็นชุดขาวที่แบบว่าเปิดกล้ามเนื้อขาวกล้ามเนื้อบั้นท้ายที่ดูแลตัวเองมาอย่างดีสมฐานะซูเปอร์ไอดอลของเมืองไทยนะจ๊ะของโลกใบนี้ด้วยนั่นเองนะอ่ะต้องไปดูกันหนึ่งกลุ่ม เป็นไง โอ้โห โค้งมานี่หัวใจเราแทบตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะ และถ้าเกิดยังไม่พอมีคนมาการันตี ซึ่งสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดน้องลิซ่ามากๆ ไม่ใกล้ชิดได้ยังไงอยู่บนเวทีด้วยกัน มองใกล้ระยะเผาขนแบบนี้ อิจฉาริษยาไม่ไหวแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะ แต่ดูปฏิกิริยาเขาสิ โอ้ my god โอ้พระเจ้า <laughs> อันนี้คือมีคนซูมให้ดูใน TikTok เลยนะ ต้องบอกว่าไม่ติดเทรนด์ได้ยังไง เพราะน้องลิซ่าหุ่นดีเบอร์นี้จ้าเอาไปดูกันหน่อยเด้อ
Life does not. Oh my God. Oh my God.
Reaction พี่ซูกับพี่เจนนี่ของเรานั้น โอ้ว้าวพี่เจนนี่ของเราปิดตาแล้วหนึ่งกรบส่วนพี่ซูของเราใจแข็งมากว้าวแล้วก็มองต่อไปนะจ๊ะ <laughs> ประมือ <laughs> อันนี้เมื่อมีคนการันตีความแซ่บแบบนี้แล้วนะจ๊ะโยโย่บดๆกันต่อด้วยเพลง Money แบบ เอช ดี นะจ๊ะโอ้โหเห็นขนเฟอร์เห็นความระยิบระยับทุกรูขุมขนของน้องลิซ่าหรือยังว่าเผ็ดแซ่บแค่ไหนเอาไปดูกันเองเลยจ้า อย่างที่แอดเซลไปเมื่อวานนะจ๊ะว่า break dance นั้นเช็ดพื้นสะอาดแล้วหนึ่งกรบคือไม่ต้องมีแม่บงแม่บ้านแล้วแถวนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าแบบพึบพับพึบพับฝุ่นหายหมดติดกับชุดไปด้วย <laughs> อันนี้ขอแซวเล็กน้อยถึงปานกลางนะเออเพราะว่าชุดจริงๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็เป็นชุดจากฝีมือคนไทยกันด้วยนะเพื่อนๆนะอาทีนี้มาช่วงสันทนาการกันแล้วนะจ๊ะมาต่อกันที่วิดีโอต่อๆมา ซึ่งเป็นจังหวะที่น้องโรเซ่ของเรานั้น ได้รับการขอร้องจากแบนเนอร์จากแฟนคนนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งเป็นการเฉลยถึงต้นตอที่ว่าทำไมน้องลิซ่าของเรานั้นถึงให้น้องโรเซ่ร้องแรปช่วงหลังๆบ่อยๆ หรือว่าจะเป็นเพราะแฟนคลับคนนี้หรือเปล่านะ อันนี้แอดก็ไม่มั่นใจนะจ๊ะ แต่คลิปนี้เนี่ยแสดงความชัดเจนตั้งแต่ตอน sound check จนมาช่วงตอนสันทนาการช่วงท้ายเลยว่า อยากให้โรเซ่นั้นร้องท่อนแรปของน้องลิซ่าในเพลง As If It's Your Last นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยเด้อ เออต้องเรียกว่าวิดีโอตัวนี้นะนอกจากน้องลิซ่ากับน้องแชงของเราสองคนที่น่ารักกันแล้วนะจ๊ะดูเหมือนว่าพี่ซูของเรานั้นอยากจะมีส่วนร่วมเดินไปเดินมาอยากจะอยู่ในกล้องหนึ่งกลุ่มแต่ทั้งสาวสองคนเขามัวแต่สวีทวีดวิวกันอยู่เลยไม่เห็นว่าพี่ซูเนี่ยเดินไปเดินมาข้างหลังเออมีความเอ็นดูนะอ่ะดูวิดีโอตัวต่อมากันดีกว่านะจ๊ะตอนนี้เป็นอีกช่วงนึงที่น่าสนใจเพราะว่าน้องลิซ่าของเราคุยกับน้องโรเซ่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณรู้สึกยังไงกับแมวน้ำหรือเห็นแมวน้ำครั้งแรกเป็นยังไงบ้างน้องลิซ่าก็พูดถึงปฏิกิริยาว่าร้องอุ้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 งแล้วก็นั่งท่าเดิมตลอดเลยนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนทรายรู้สึกน่ารักแล้วก็เท่มากๆอะไรแบบนี้เหมือนแบบมองเหมือนเป็นเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบนหัววิดีโอเขาก็บอกว่าขอบคุณน้องแชงมากที่หยิบเรื่องนี้มาพูดเหมือนว่าจะเป็น moment ที่น้องลิซ่ากับพี่เจนนี่เนี่ยเคยมี moment นี้กันมาก่อนจ้าก็คือคนนี้เนี่ยเขา ship เจนลิซ่านั่นเองนะครับเขาก็เลยบอกขอบคุณน้องขอบคุณน้องแชงที่หยิบ moment ดีๆกลับมาพูดถึงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ
I heard Lisa went and saw the seals.
The seals.
Yeah.
The seal.
They're the they're seals, right?
Yeah, they're like, ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Yeah.
Really?
Cannot smell you though.
Ah, but that's okay.
It is okay.
They were cute.
Yeah, they're so cute. They're like chilling, like, you know, like, hey,
Uh, in the sun,
on the, on the sun, and then just like
they're tanning.
suddenly just like, oh, I want, I feel like I want to swim, and then they're just like, you know, <laughs> jump in the sea, and I was like, oh, that's cool.
It's a good life in San Francisco.
Yeah, yeah, I know.
อ่ะทีนี้ moment ต่อมาคือ moment น้องลิซ่าลืมกลับบ้านจ้าเพราะว่าน้องลิซ่ารู้ว่าแต่ละคนที่เขาเข้ามาในคอนเสิร์ตกว่าจะแย่งบัตรแย่งตั๋วกันตบตีแย่งชิงกันมาเนี่ยโอ้โหต้องใช้ความพยายามมากมายขนาดไหนนะจ๊ะแล้วพอได้เข้ามาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตั๋วเนี่ยราคาหลักหมื่นหลักแสนไม่เกินจริงนะจ๊ะน้องลิซ่าก็เลยกลัวว่าแฟนๆเนี่ยจะไม่คุ้มตั๋วก็เลยจัด service ถ่ายเซลฟี่คุยอยู่ข้างเวทีนานมากจนจริงๆตอนนี้ต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องไปรวมตัวกันที่หน้าเวทีกับสาวๆคนอื่นๆนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราเล่นกับแฟนคลับแบบเอาให้คุ้มค่าบัตรไปเลยทีเดียวนะจ๊ะจนพี่เจนนี่ของเราบอกว่า Hey Lalisa get back here อะไรเงี้ยกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้อะไรประมาณเนี้ยเราต้องกลับบ้านกันแล้วนะน้องลิซ่าของเราก็ <laughs> ถึงจะบอกอ้าวเอาเหรอเอาเหรอกลับแล้วเหรอแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปนะจ๊ะน่ารักมากๆอ่ะไปดู moment นี้กันหน่อยเด้อ
Lisa, get back here. Lalisa, come back. Okay, okay. Lalisa, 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 Lalisa.
เป็นไงลูกสาวของเรานะจ๊ะน่ารักน่าหยอกน่าหยิกกันจริงๆ take care แล้วก็ service แฟนยิ่งกว่าคุ้มค่าตั๋วกันไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะนี่ถ้าเกิดว่าจัดงานต่อไปอีกหน่อยก็คงจะลงไปข้างล่างเวทีไปกอดคอทีละคนแจกลายเซ็นอะไรอย่างนี้กันแล้วหนึ่ง <laughs> อันนี้ถ้าเกิดทำได้ก็เวอร์กันไปนะจ๊ะคนนั้นหลักหมื่นหลักแสนนะจ๊ะต้องบอกก่อนว่าถ้าทำจริงน้องลิซ่าเหนื่อยเกินปุยมุยเออไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดไปด้วยจังหวะนี้จ้าจังหวะถ่ายรูปกลับบ้านแล้วก็พี่เจนนี่ของเราก็ยังคงปลื้มน้องสาวของเราอย่างมากจับเปียของแม่เปียดื้อลิซ่าของเรานั้นมาเล่นก่อนถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักไปนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แอดเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนแคมเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะเพราะว่าแต่ละอันนี้แซ่บๆน่ารักยั่วๆบดๆมีครบทุกอารมณ์จริงๆนะจ๊ะแล้วเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าชอบก็คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
Way ready.
We're ready. One, two,
One, two, three.